สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ใน map map อะไรดี
ชาบี้อลองโซ
ขอจับคู่ก่อนเลย จับคู่ในโต๊ะ เฮ้ยนี่คือ map ที่เราต้องอุ้มกันครับ ก็คือแบบผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะ แล้วเล่นมาสี่ด่านแล้ว โต๊ะขึ้นไปข้างบนดิ โอเคครับ อะไรอ่ะ โอ้
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องโยนพี่ไปตรงนู้นเหรอ โยนไป
ไม่ต้องโยนโต๊ะไป
หรอ พี่พี่ต้องให้โยนตัวไป ไป
ไม่ต้องเทลพอร์ต
โตโตไปฝั่งนั้น เฮ้ยโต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 หยุดก่อน วางวางพี่ เออพี่ไปฝั่งนี้ ชึบ โอ้โห มาพี่โยนโต้หน่อย แล้วบอกพี่หน่อย เออ ชึบปีนขึ้นไป กดไม่กันเถอะ ออปปี้ฉันเซียนอยู่แล้ว พี่อุ้มโต้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวอุ้มโตโยนเข้าไปดู
ชิปนี่
โยนแขวนสลิงโตไป
ขวานสลิง มา
โดด ไป โดด โดด อะไร
พี่จะตายอ่ะ เอาใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร เอาโต๊ะ teleport พี่กันนี่ โต๊ะ เอา กระโดด กระโดดอุ้ม ไป ชึบ ชึบ โหนสลิง ไป ยอ ไปสิ เฮ้ย
กระโดด กระโดด หนี
สลิง
กระโดด
สลิงตาโตอุ้มพี่แล้ว ไปกันต่อ โหนสลิง
ตัว ไปวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามา
ชิปขึ้นไป เออเยียบ ผลสวิง ไอชิป ผลสวิง โอ้ย ไป กันต่อ
กระโดดกระโดด
โหนสลิง โยนไป โหนสลิงดีๆนะโต้
ก็จะเหลือนี่
พี่มีสัตว์นะโต้พี่จะบอกให้
ฮึบ
เย้ เราต้องไปกดพร้อมกัน ไป ไปรีบไป รีบไป เร็วเร็วๆกระโดด กระโดดโอ้โหอะไรไม่กระโดดล่ะ อะไรเนี่ย ทำไมไม่กระโดดล่ะ เอา ออโต้ดีๆ ไปกระโดดกระโดด อุ้มออโต้ ชึบ ไป โหนสลิง ชึบโหน
กระโดดกระโดด
รู้เลย โยน ไป รีบไปเร็วๆสิแล้วก็กระโดดก็ไม่กระโดดจะเดินไปข้างหน้าอยู่นั่นแหละ โอ้ วิ่ง ไปด้วยกัน กระโดด โอ้ทำไมต้องมาอุ้มพี่ออโต้ โต้โยนพี่หน่อย โอ้
อ๋อต้องไปเร็วๆ เราต้องกดปุ่ม
teleport teleport พี่ teleport เฮ้ย
อะไร
teleport ชิบอืม ชิบ อุ้มโต้ไป ออโต้ออโต้ด่านนั้นนะโตออโต้ต้องให้พี่ไปหรือพี่ teleport โต้ เข้าใจไหม teleport พี่ ไป ขึ้นเถิด ปีนขึ้นไป
ดูดี ไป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 
โอ้ ค่อยไป ไปเร็วๆเซ่เฮ้ย รออะไรเนี่ย โยนโต้ไป
อะไรเนี่ยพี่โอ
โยนพี่ไป อืม ไป เราไปเล่นด่านข้างบนดีกว่า
ไม่เราต้องเล่นด่านข้างล่างให้เสร็จก่อนแล้วเราก็มาด่านนี้
ด่านนั้นที่จริงมันเล่นได้แล้วนะ ชึบ
โอ้ยพี่โอ
อ้าวพี่มันไม่ดีอ่ะ <laughs> มันติดอะไรอ่ะ ไป ฉันมีสัตว์เลี้ยง ฉันมีสัตว์เลี้ยง เอ้า อะไรเนี่ยอย่าแกล้ง เอาจริงๆ
คือแกล้งโต้ก่อนตอนนั้นอะ
พี่อัดคลิปอยู่ อย่าแกล้งนี่ ห้ามแพ้เยอะด้วย อัดคลิปห้ามแพ้เยอะ
ไว้สมหน้า
สมน้ำหน้าคนที่ตกข้างล่างพี่อะ
เออ
ชึบไป พุช
โอ้อะไรเนี่ยกากก็กากโอ้
พุช โยน ตาโตอุ้มพี่ละ สวิง ไป เร็วเร็ว เร็วเร็วหน่อย เร็ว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  เร็วเร็ว อะไรอ่ะ มันก็ถูกอยู่แล้วโต้ เรากดแล้ว แล้วโต้จะสลิงกลับมาทำไม อะไรเนี่ย ไปสิ ไป โต้ต้องโยนพี่ไปตรงนู้นเลย
ไป teleport ไป
teleport พอแล้ว
โยเดี๋ยวต้องกดโยนไป
ชึบ อ้าว
เอาลืมไป
ทำไม แล้วโต้ เออ
โตอุ้มโต
เออ พี่ต้องเหยียบ โอเค เอาลงมาก่อน ไม่ยอมลงมา อะไร พี่เอาลงมาแล้ว พี่เอาลงมาแล้วเนี่ย
ไป
โอเค
อะไรเนี่ย
เอาแล้วโต้จะอุ้มพี่ทำไม อ่ะให้มันลงต้องกดไปเรื่อยๆอ่ะกด โอ้ ขึ้นไป ไป อ่ะ ชิป teleport กดสีดำพร้อมกัน ไป ผ่านแล้ว ไปกันต่อ
มามามาหมดเวลา
ไปโตต้องอุ้มพี่พี่ต้องอุ้มโต ยี่สิบ
เดี๋ยวมามาขึ้นมาเก็บนะ
อืม
ถ้ารอบนี้ไม่ให้นี่โดนแน่นอนนะออโต้ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า
ไป โต อุ๊บอุ้มไป
นี่นะ เดี๋ยวไม่ให้นะ
เออโต
อะไร
โตต้องอุ้มพี่แล้ว โอ้
ว้าว
ดีๆเร็วๆเร็วๆ เร็วๆหน่อย อุ้มพี่อ้าว
อุ้ย
เอา
อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยทำกูไม่เป็น
อะไร มันต้องมีความสามัคคีสิ
ไม่มี
โต้เดี๋ยวพี่จะกดออโต้ขึ้นมา โอ้ ออโต้ อะไรเนี่ย แค่สายไฟสิ อะไรเนี่ย เนี่ย ค่อยๆ ไม่ต้องกดสีเขียวกดสีเหลือง เออนั่นแหละซ่อมสายไฟ อย่ากดสีเขียว เออไปแล้วนะ ออโต้มา โต้ต้องอุ้มพี่ ไป ชึบเยอะเอา โอ้ย ตายแล้วโย แล้วดูดิหน้าจอพี่ทำเลยเอาดีๆโต พี่บอกให้เอาดีๆ เร็วๆ พี่อัดคลิปอยู่อย่าเล่นเล่น ไปสิ เร็วๆ ไปเร็ว ไป เร็ว ได้แล้วใช่ปะ
ยังยัง
โอ้ย อะไรเนี่ยเอาดีๆ โอ้โห พี่อัดคลิปอยู่ดีๆ พี่จะบ่นเยอะแล้วนะเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ย ได้แล้วลงมาเลย
Teleport มาดิ
ลงมาเลย มา กระโดดโหนสลิง โอ้ยไปไปไปเร็ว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  ไป ให้โยนพี่ไปตรงนู้น โยน ซ่อมสายไฟบ้างคราวนี้ โตไป teleport พี่ teleport กว่าจะ teleport พี่ต้องอุ้มโตไปฝั่งนู้นไป เฮ้ย teleport โต้กดพร้อมกันแล้วไปละ ไป โต้กดของพี่ ไป เย้ ผ่านแล้วขึ้นไปข้างบนกันเตอร์ เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เอา เอา
ยังไม่
คืออะไร คืออะไร นี่งง
อ๋อต้องโยนเข้าไป
ตีต้องโยนโอเคโยนไปข้างล่าง
โยโยนใกล้ๆไป มาเดี๋ยวจะโยนเอง
โยนใกล้ๆป้าย ตรงนี้เหรอ
ตรงนั้น มาเดี๋ยวจะโยนเอง
โอเค เขียวแล้ว อะไรเหรอ
อ๋อแต่ต้องโยนพี่ออกไปตรงนั้น ตรงสีดำ
โยนไป โยนได้เป็นไง
อะไรมันเป็นมัน ยิง โยนโยนตัวเองดีกว่า โอ้โยนไปขึ้นเอาขึ้นไปดิ โยนกระโดดแล้วโยน โยนไม่เข้าใจเลย ชุบเปล
มาพี่เข้าใจแล้ว <laughs> ซาลีบา
ยูฟิว
ไม่โดน
จะต้องเทระเบิด
อ้าว พี่บอกเลยว่าจะ teleport ไปทำไม
ต่อไป แล้วก็ต้องโยนพี่โอไปถึงตรงนั้นให้ได้
โยนโยน อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว
โย
งงว่าอะไร
ไปได้ปะ
อะไรอ่ะพี่งง คืออะไร
อ๋อจะต้องกดสีดำ แล้วต้องโยนพี่โอไป
อ๋อ เราจะ teleport มาเพื่อ
เราเราจะเหมือนฐานทัพที่เรายิงซอมบี้อยู่อะ
ไปโยน
ไป
โอ้โห
มันก็ยากเหมือนกันนะ
เข้าไป จะ teleport ทำไม โอ้ย กดสีดำ โต๊ะกดสีเขียว กดสีดำกดสีดำ โอ้โห ไม่อุ้มพี่ล่ะรู้ว่าพี่ไปไม่ได้โอ้
อะไร
ทำไมไม่อุ้มพี่อะ
อ้าว
อะไรอะ เอาดีๆพี่เอาจริง
เอาจะสิ หมดจะโซดา
สีดำ สีเขียว เขียวโต้ teleport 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 อุ้มพี่ไป
โอ้
สี
มันต้อง โต้
อะไรเนี่ยโอ้ย
อ๋อต้องรู้แล้ว
อะไร
ต้อง teleport พี่โอไปแล้ว และและแล้วพี่โอก็ไปเลยแล้วพี่โอทิ้งโต้ไว้พี่โอค่อย teleport โต้ไป
ไปแล้วสีดำ เฮ้ย พี่เคยกระโดดโดน กด
โยไปไหน
ดำยักษ์ดำปีศาจ เอาดีๆ
ไปด้วย
สีเขียว teleport
ไป
ให้พี่ไปอ่ะ
อืม
อ้าว สลับสีกันไหม
ได้ ตอนนี้ต้องสลับสีแล้ว
อ้าว เอาสีดีๆพี่ไม่อยากเป็นสีน้ำเงิน สอนโยนไหมล่ะ สอนโยนไหมนี่โต้ทำแบบนี้โต้เห็นรูช่องว่าง
อ๋อพี่โยนโต้ไปได้เลย
โอ้โห
พี่โยนโต้ พี่โอโยนโต้แล้วโต้เอาสีอันนั้นนะ โอ้พี่โยไม่เป็นเลยเหรอ
รหัสโต้อะเออ เนี่ย
มันเป็นสี อะไร
โต้ต้องอุ้มพี่อะโยนกระโดดเลยโยน
อ๋อจะต้องโยนก่อนค่อยกระโดด
แบบนี้กดพร้อมกัน แบบนี้ จับขึ้นมา โอ้โหทำไมของออโต้มันบังคับยากจังเลย โอ้ทำไมของ
พี่โอโยนก่อนค่อยกระโดดดิ
เข้าแล้ว สีเขียวสีดำ
สีดำ
อ้า
เออ กูจะให้กูไปเปล่าๆสีเขียว
เขียว
teleport ตัวมา
เขียว teleport โต ไปเลยไป อะไรเนี่ย
พี่โอต้องอุ้มโตแล้วพี่โอก็หนีดิ
โอ้โห เฮ้ยทำไมไม่กระโดด
โยนค่อยกระโดดดิของโต้อะ ของโต้มันบังคับยากอะ
ทำไมไม่กระโดด เฮ้ย
พี่โออุ้มโต้ดีกว่าไป
อะไรเนี่ย โอ้ยโต้พี่เบื่อแล้วนะ
ก็เบื่อกับโยแล้วนะ
แค่ด่านเดียวเองมันยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย เร็วๆหน่อย
พี่โออุ้มโต้ไปเลย
แล้วก็ตาย ดีๆ อ้าว อ้าว เออเฮ้ย พี่หมุนก่อน
โอ้ยเยอะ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 
อุ้มพี่ ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ เอ้ยก็จะผ่านได้ เฮ้ยขอโทษดู
โอ้ยอะไรเนี่ย
เขียวใช่ปะ เขียว
เดี๋ยวเทเลพอร์ต
teleport ออโต้อุ้ม
โย โยอุ้มโต้
ฮะออโต้สีน้ำเงินอยู่ข้างหน้านะตัวต้องอุ้มพี่ด้วยซ้ำ
เนี่ย
อะไรเนี่ย ทำไมต้องไม่ไม่กระโดด อะไรอะ แบบเนี้ย อะไรของเอง ไป มาขอกลับ